Coca-Cola, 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 Coca-Cola. หุ้น KO หมายถึงหุ้นของบริษัท The Coca-Cola Company ซึ่งเป็นบริษัทเครื่องดื่มระดับโลกที่มีชื่อเสียงมากข้อมูลโดยละเอียดเกี่ยวกับหุ้น KO มีดังนี้ ข้อมูลเบื้องต้น ชื่อบริษัท The Coca-Cola Company ตลาดหลักทรัพย์ตลาดหลักทรัพย์หน่วย NYSE สัญลักษณ์ KO อุตสาหกรรมเครื่องดื่มประวัติบริษัท The Coca-Cola Company ก่อตั้งขึ้นในปี 1892 บริษัทเริ่มต้นจากเครื่องดื่มโคคาโคลาซึ่งคิดค้นโดยเภสัชจอห์นเพมเบอร์ตัน ในแอตแลนตารัฐจอร์เจียสหรัฐอเมริกา ปัจจุบันบริษัทเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมเครื่องดื่ม โดยมีผลิตภัณฑ์หลากหลายประเภททั่วโลกผู้ก่อตั้งจอห์นเพมเบอร์ตันเป็นผู้คิดค้นสูตรโคคาโคลา อุตสาหกรรม บริษัทดำเนินธุรกิจในอุตสาหกรรมเครื่องดื่ม ซึ่งรวมถึงเครื่องดื่มอัดลมน้ำผลไม้ชากาแฟและน้ำดื่มบรรจุขวดผลงานและผลิตภัณฑ์ บริษัทมีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายรวมถึงเครื่องดื่มอัดลมโคคาโคลาสไปแฟนตาน้ำผลไม้มินิทเมดน้ำดื่มบรรจุขวดตาซันเครื่องดื่มอื่นๆพาวเวอเรคอสตาคอฟฟี่บริษัทมีเครือข่ายการจัดจำหน่ายที่กว้างขวางทั่วโลกดีของหุ้น KO แบรนด์ที่แข็งแกร่งโคคาโคลาเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกการจ่ายเงินปันผลที่สม่ำเสมอ บริษัทมีประวัติการจ่ายเงินปันผลที่ยาวนานและสม่ำเสมอเครือข่ายการจัดจำหน่ายที่กว้างขวางทั่วโลกถึงผู้บริโภคได้ทั่วโลก ผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายช่วยลดความเสี่ยงจากการพึ่งพาผลิตภัณฑ์ใดผลิตภัณฑ์หนึ่งมากเกินไป ความมั่นคงทางการเงิน บริษัทมีฐานะทางการเงินที่แข็งแกร่ง ข้อเสียของหุ้น KO การแข่งขันสูงอุตสาหกรรมเครื่องดื่มมีการแข่งขันสูง ความกังวลด้านสุขภาพความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบต่อสุขภาพของเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูง การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผู้บริโภคผู้บริโภคหันมาสนใจเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพมากขึ้น ผลกระทบจากอัตราแลกเปลี่ยนบริษัทมีรายได้จากทั่วโลกทำให้ได้รับผลกระทบจากความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยน ข้อมูลเพิ่มเติม การลงทุนในหุ้นมีความเสี่ยงโปรดศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจลงทุน คุณสามารถติดตามข้อมูลทางการเงินของบริษัทได้จากเว็บไซต์ทางการเงินต่างๆ เช่น Yahoo Finance Google Finance TradingView Finnomena เป็นต้น หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคุณ Coca-Cola Coca-Cola yeah K O K O K O The Coca-Cola Company.
Coca-Cola, K-O, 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 The Coca-Cola Company.